คุณผู้ชมครับไปที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตหน่อย กรณีที่มันมีดินโคลนถล่มลงมาจากบนภูเขาพี่จุ๋มนะฮะแล้วก็เรียกว่ามาทับบ้านเรือนเสียหายแล้วก็มีผู้เสียชีวิต13
ค่ะ
รายด้วยกันเรื่องนี้นี่นะฮะนอกจากทรัพย์สินเสียหายแล้ว ชาวภูเก็ตเขาสงสัยมากเลยว่า
ค่ะ
สาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะ ตามรายงานข่าวบอกว่าข้างบนสูงสุดนู่นนะ
ค่ะ
เขากำลังสร้างพระใหญ่อยู่
เออ
นะครับมันจะเกี่ยวมันจะไม่เกี่ยวอะไรยังไงนี่นะ
ค่ะ
เรื่องนี้เองนะครับ ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน จากเหตุการณ์ดินสไลด์นี่นะครับก็คือคุณฉลองลอยสมุทรเนี่ยนะเป็นชาวบ้านตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ต วันนี้ได้ยื่นหนังสือกับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับรองศรัทธาทองคำ และก็สสเขต2จังหวัดภูเก็ตก็คือเฉลิมพงษ์แสงดีเพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นจนทำให้มีผู้เสียชีวิต13รายและบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีทรัพย์สินได้รับความเสียหายจำนวนมากด้วย รองผู้ว่าภูเก็ตศรัทธาทองคำเนี่ยบอกว่าได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการตรวจสอบตามข้อร้องเรียนแล้ว ด้านนายเฉลิมพงษ์แสงดีสสเขต2พรรคประชาชนเนี่ยบอกว่า จากการลงพื้นที่จุดเกิดเหตุตำบลกะรนเนี่ยเพื่อติดตามสถานการณ์เหตุการณ์ดินถล่มนะครับบริเวณวัดกะตะซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในท้องถิ่นและจังหวัดเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ คุณฉลองรอยสมุทรเนี่ยหนึ่งในผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ได้เข้ามายื่นหนังสือ เรื่องเหตุการณ์นี้นะครับได้เล่าเหตุการณ์ว่า ทั้งแสดงความกังวลกรณีหากเกิดโคลนดินถล่มซ้ำเนื่องจากมองว่าเหตุการณ์นี้ได้ฆ่าชีวิตผู้คน ทรัพย์สินก็เสียหายรวมไปถึงโอกาสทางธุรกิจที่กำลังจะเติบโตก็สะดุดทันที จุดนี้ถือว่าหนักนะฮะนอกจากซอยประตัก8และประตัก2คาดว่าน่าจะเป็นในส่วนของซอยประตัก14ซึ่งในช่วงบ่ายนะฮะทีมงานก็จะนำอุปกรณ์ไปช่วยทำความสะอาดนะครับ หมายความว่าหลายต่อหลายวันเช่นเดียวกันพี่จุ๋มการเข้าไปดูแลการเข้าไปทำความสะอาดเนี่ยมันก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันถล่มลงมาเนี่ย มันสร้างความเสียหายเนี่ยกินวงกว้าง
อืม ใช่
นะครับบ้านเรือน
ค่ะ
อาคารตึกนะฮะก็ได้รับความเสียหายก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร
ค่ะ
นี่นะฮะวันนี้ก็แต่จุดที่เขาสงสัยว่าเขาอยากรู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
อืม
มันทิ้งช่วงมานานตามรายงานข่าวบอกว่า10 กว่าปีที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์เหมือนกันนะ
โอ้ค่ะ
ที่ภูเก็ตนี่แหละ
ค่ะ
และครั้งนี้นะเว้นมา10 กว่าปีนะมาเกิดขึ้นอีก นะครับมันจะมีเรื่องของ
อืม
แผ่นปูน
ค่ะ
เนี่ยพี่จุ๋มที่มันอยู่บนภูเขามันเป็นเศษแผ่นปูนอ่ะ
อืม
มันถูกทิ้งแล้วมันฝังจมไว้
ค่ะ มันหนัก
แล้วปรากฏว่าเมื่อฝนมันตกลงมาเนี่ย
มันก็ทับน้ำหนักลง ค่ะ
มันก็ชะล้างดินไง
ค่ะ
ทำให้แผ่นปูนเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกยึดไว้ก็เป็นไปได้แล้วมันไหลลงมา
อืม ค่ะ
พอไหลลงมาประกอบกับดินที่มันอุ้มน้ำอยู่มันทรุดเนี่ย
ค่ะ
มันก็ถล่มลงมาเลยจะเป็นไปแบบนี้หรือไม่ก็ไม่ทราบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้สำคัญ
อืมต้องใช้เวลาการตรวจสอบก่อนนะคะ
นะเดี๋ยวต้อง ตรวจสอบอย่างละเอียดเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ